เลิกทำเถอะอาชีพขายของออนไลน์อ่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์มันดูไม่ดี มันดูไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี หลายคนเคยเจอแบบนี้ใช่ไหมคะครูซ่าก็เคยเจอค่ะ มีคนบอกโอ้โห จบถึงเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะทำไมไม่ไปหางานทำครูซ่าอยากจะบอกว่าครูซ่าเป็นคนที่ศรัทธาในอาชีพแม่ค้าพ่อค้ามากๆ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ครูซ่าเรียนจบมาได้ พ่อแม่ครูซ่าค่ะทำธุรกิจค้าขายค่ะ ส่งครูซ่าเรียนจบ ส่งพี่น้องทุกคนเรียนจบซื้อบ้านซื้อรถจากอาชีพค้าขาย ดังนั้นอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากๆ เพราะเราเลี้ยงดูครอบครัวเราได้ด้วยตัวเราเองค่ะ อย่างที่สองค่ะ อาชีพแม่ค้าออนไลน์อ่ะมันอาจจะไม่ต้องใส่สูทผูกไทค่ะ เพราะว่าเมื่อเราใส่ชุดนอนเงินก็เข้าจริงไม่จริง <laughs> ใส่ชุดนอนเงินก็เข้าค่ะ ตื่นเช้ามายังไม่ทันอาบน้ำแต่งตัวเลยเงินเข้าแล้ว ตอนนอนเงินก็เข้าก่อนนอนเงินก็เข้าระหว่างวันเงินก็เข้าค่ะ อาชีพนี้มันเลยไม่ต้องดูดีเท่าไหร่ค่ะ แต่งตัวธรรมดาก็ออเดอร์เข้าได้ค่ะ ตั้งแต่มาขายของออนไลน์เนี่ยยังไม่มีใครถามเลยว่าจบอะไรมานะคะ การศึกษาอะไร พ่อแม่นามสกุลอะไรค่ะ ดังนั้นครูซ่ากลับคิดว่ายุคนี้เป็นยุคที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนค่ะ สามารถพลิกชีวิตได้ แล้วก็เป็นยุคที่คนธรรมดาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นอาชีพแม่ค้าออนไลน์เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีกินมีศักดิ์ศรี และเงินก็ไหลเข้าทุกวันค่ะ ไม่ต้องรอเงินเดือนไหลเข้าวันละรอบ แต่ไหลเข้าวันละหลายๆรอบ และไหลเข้าทุกๆวันค่ะ นี่คือข้อดีของอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะ ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ขอให้คุณรวยพลิกชีวิตจากออนไลน์ค่ะ